น้ำจะท่วมมันนะครับ น้ำมา คนปั่นคือลูกค้านะครับ ลูกค้าปั่นเอง
ปั่นสิเอ้ย
ผมหวาน
หวานปกติกับหวานน้อยใส่เท่ากัน
ผมขอหวานเยอะ
หวานเยอะ หวานเยอะเท่ากัน
หวานเยอะกับไข่เท่ากันแหละ
ก็เท่ากัน
ผมเอาหวานเยอะ
ไม่ใช่อะไรนะ เปลือง
เปลือง black coffee นะครับ
โอ้โหคนกดไลค์ก่อนอีกอะ
เปิดเยอะไม่ได้ โดนพ่อค้านี่นี่นี่ไงนี่ วันนี้เราจะมาเปิดร้านนะครับ ร้านชิมชิล ริมคลองนะวันนี้อากาศดี
บรรยากาศ
น้ำขึ้นด้วย
นะครับลูกค้าพร้อมแล้ว วันนี้น้ำขึ้น
ล้างมือก่อนนะคะเข้าร้าน
ลูกค้าล้างมือล้างมือ
เอาเอสเปรสโซ่เย็นแก้วหนึ่งจ้า
อะไรแรก
แล้วก็ขนมปังวันนี้มีอะไรอะคะ
วาฟเฟิลค่ะวาฟเฟิล
เอาบัฟเฟอร์มาที่หนึ่ง
เดี๋ยวเปิด ชาเย็นแก้วหนึ่งค่ะ ชาเย็น
รอก่อนนะคะคุณลูกค้า
ตามคิวนะครับตามคิว
ชาเย็นแก้วหนึ่งแล้วก็
ตามคิวนะครับ
วัฟเฟิล
มันมีไฟหรือเปล่า
ตามคิวนะ
มีไฟหรือเปล่า
น้าก่อน ผมเอาชาเย็นกับวัฟ
ก่อนนะก่อน มี S มาก่อนนะ
ชาเย็นชาเย็น
นี่ใส่ประมาณนี้พอ
ขอปั่นหน่อยสิ
ไม่ได้
ไม่ปั่นแล้วช้าแน่
คนปั่นคือลูกค้านะครับ ลูกค้าปั่นเองนะครับ
ปั่นสิ ปั่นเองโอ๊ยปั่นไม่ค่อยได้เลย
เด็กคิวต่อไปเป็นอะไรชาใช่ไหมเอาชาอะไร
ใช่ชาเย็น
ชาเย็นชาเย็น
เอาตัวส่งมาให้น้าสิ
มันปั่นคือลูกค้า
เอาตัว ส่งมาให้
ลูกค้าท่านใดจะมานะ ทางน้ำเท่านั้นนะครับ
แต่ถ้าอย่างนั้นก็ต้องให้ลูกค้าทำเองเหมือนเดิม
ลมแรงไปนิดนึง
โอ้ยอยากปั่นนะ
อันนี้ต้องขึ้นเรือท่าไหนนะ
ปั่นหน่อย
ขึ้นเรือท่าปากคลองนะครับมีท่าฝั่งโน้นท่าฝั่งมาวันนี้เรือมันบังอยู่
อืม
มองไม่เห็นนะ
เรือส่วนตัวก็มาได้ใช่ไหม
เรือตัวมาได้เรือยงเรือยอชต์มาเลย เอามาแค่ยอชต์เดียวพอนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> ยังไม่ได้คิด
เอาละ
เร็วเนี่ยจะได้กินไหมเนี่ย
เย็น
มีลูกค้าทาก่อนเลย
พ่อไม่ได้ยินอ่ะ
นี่มันพับเก็บได้
นี่แก๊สลองแก๊สก่อนอ้าวโอ้ติดแล้วครับ
โหแป๊บเดียวเอง
เตรียมครับ
ยามรู้ใจ
ไหนลูกค้ากาแฟเป็นไงบ้างกาแฟ ลูกค้าหมุนไหวไหม
โอ้
เอาลูกค้าชิมหมึกกันก่อนก็ได้นะหมูหยองนะก็มี
ยังก็ยังมี เหลืองมีด้วยนะอุ้ย หลุด
สนใจ
เฮ้ยจะหมดแล้วอ่ะ
ขนมกินขนมปังเนยนมดีกว่า
มีช่าง
เอาตัว
ทำเรืออยู่นะ
จ๋า
อยากแล้วทำไมปิดไม่ได้ขอโทษนะคะแฟนขอพับอ่ะ
ฮะ
เพลงขอพับได้ไหมอ่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างลูกค้า
ขอพับเหรอเฮ้ยระวังตกตกแน่ตกแน่
อยากเอาเพลงนะ
ลูกค้าฝั่งนู้นหมุนไม่ไหว ใกล้เดือดยังใกล้เดือดยัง
นี่
อ๋อใกล้แล้ว
ถ่ายวิวถ่ายวิว
อย่าถีบโต๊ะเวน
อืม
ปลอดภัยสุดๆอ่ะ
เอ้าร้อนอยู่นะเนี่ยคุณแม่
เหรอ
คุณแม่ร้อนร้อน
ฮะ
ร้อนอยู่
ร้อนอยู่ วอฟเฟิลนะคะ
มีวัฟเฟิลนะครับนี่
ยังไม่มีจ้ะตอนนี้รอก่อนนะคะลองเตานะคะ
ยังไม่มีลองเตาอยู่ลองไฟอยู่ ไฟมานะครับแต่นึกว่าไฟไม่มาเลยไปตามต้นทางอยู่
อันนี้อะไรนะพ็อป
อันนี้ prop ทีแรกไปอยู่ข้างบนทีที่สองลมแรง
พร้อมนะ ลมแรงลมแรงเอาไว้ข้างล่างดีกว่า
ตกเลยตกแล้ว
เอาข้างบน
ลูกค้าภายในมาภายใน10 นาทีนี้นะครับกินฟรีนะครับ
10 นาทีเองเหรอ
ให้ครึ่งชั่วโมงเลย
เราข้ามเรือมา
ต้องข้าม
ว่ายน้ำ
ข้ามเรือมานะครับ
ไม่ก็ว่ายน้ำมาละจ้ะ
ข้ามมาเนอะ
กินฟรีนะครับ
ว่ายมาจากปากน้ำนู่น
รถต้องจอดคิวเยอะอยู่
รถเต็มหมดแล้วเข้าไม่ได้
เอากระดาษทิชชู่
ลูกค้าที่เรือสั่งไหมครับ
สั่งแป๊บ
สั่งไหมครับ
กาแฟ
กาแฟไหมครับกาแฟ
กาแฟไหมคะกาแฟไหมคะกาแฟฟรีจ้า
มีด้วย
ฟรีฟรี
ไอ้ที่สั่งมา100เครื่องแก้ว
ทำเอง ให้ชาบอกเอาชากินชาไหม นมเย็นไหม
นี่แหละ
ไม่ตอบ
แล้วมึงจะข้ามมายังไงอ่ะ
โยนดิ
โยนเนี่ย
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้วจ้
นี่มาแล้วดู
มา
า
ชาหน่อย
แล้วนี่
โว้
มันจะพุ่งใส่ผมลุงอยู่ตรงผม
นี่เดือดอย่างนี้เดือดอย่างนี้
เดี๋ยวดูก่อน
ดูท่านผู้ชม
โห
ร้านกาแฟ ริม
โอ้ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ปิดปิดมันพุ่ง
อันนี้เมนูชานะครับชา
นี่คือร้านกาแฟชิมชิว
โอ้พอได้แล้วได้แล้ว อืม
โหฟ้อมเลยอ่ะ
ชายกชายก
อาชาชักอ่ะ
ไปนู่นเลย พอละเล่นไปละ ลูกค้าหวานน้อยหวานปกติ
หวานปกติเล
ผม
ย
หวานปกติกับหวานน้อยใส่เท่ากัน
หวาน ผมขอหวานเยอะ
หวานเยอะ หวานเยอะเท่ากัน
หวานเยอะกับใส่เท่ากันแหละ
ก็เท่ากัน
ผมเอาหวานเยอะ
ไม่ใช่อะไรนะเปลือง
เปลือง
ไม่ใช่อะไรนะพ่อค้าจำสูตรไม่ได้
ใส่แค่ไหนเหรอใส่ไปเถอะ
สูตรอร่อยไม่ซ้ำทุกวันนะเพราะว่าจำสูตรไม่ได้
ได้ จำสูตรไปได้นะ
หวาน หวาน คุณแม่ตัวใหญ่มาก โอ๊ยเพิ่งเห็นว่าไอ้โทรศัพท์คิดมาอยู่
ลูกค้าเอาแก้วมาไหม ไม่ได้เอาแก้วส่วนตัวมาเรามีแก้วให้ น้ำแข็งเราละเอียด
เขาตกใส่โทรศัพท์พ่อโทรศัพท์พ่อแตกเลย
เมื่อไรเรามาถ่ายมั้ง อุ้ยหอมบัฟเฟิลมากเลยอ่ะ
นี่เหรอ
จ้ะ
นั่นมันกาแฟจ้า ป่านี้เบนยังทำไม่เสร็จเลย
ว้าบ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแก้วแรก
มาเยอะเนี่ย เห็นไหม
มีฝาด้วยนะครับ พร้อมนะครับ
วอฟเฟิลมาแล้วหรือเปล่าวอฟเฟิลได้ยังคะอุ้ยคุณลูกค้า
นี่
อุ้ยคุณขาย
เรียบร้อยแก้วแรกแก้วแรกใครสั่งนะ
อ้าว จะแรกของใคร
อ้าวของอะไรจ้า
โอ้ อะไร
เอาผมมา
ชิมก่อนค่ะ
รอก่อนนะครับเอาไหน ลูกค้ากาแฟดีได้ยังกาแฟเอามา
Very good
เดี๋ยวทำให้ เบนทำไปก็ได้
นี่จริงๆต้อง
ส้มเลยนะ
อะไรอ่ะ
ฟัน
ฟันเหลือง
กับลูกค้ากาแฟรอนานหน่อยนะ ยังบดเม็ดไม่เสร็จ
หมดเป็น เอสเปรสโซ่
อันนี้ได้กินยังน่ะ
ให้แอบดูก่อนแอบดูก่อนเกือบแล้วเกือบแล้
ว้าว
ว
เฮ้ยเราจะหมด
รอแป๊บ
ว้าวว้าว
แล้วอ่ะ มาดู จะหมดแล้ว
วอฟเฟิลนี่เอาไอติมด้วยไหมคะ
โอ้ยไอติมก็มานะ
เอา
เอาจ้า
ไอติมก็มา
ไอติมเป็นช็อกโกแลตหรือว่าเป็นรสอะไรคะ
นี่นะเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
Three ค่ะ three number three
เราอันนี้ใช้ครั้งเดียวพอทิ้ง
ว้าวอยากกิน
three in one ค่ะไอติม three in one นะคะ
เอาเก็บไว้
โอ้ยไม่ไหวแล้วพ่อไม่ไหว โอ้ยไม่ไหวมือ
เมนูต่อไปเป็นไร
ชาเหมือนเดิมเพราะว่ากาแฟยังไม่เสร็จ
โอ้ยอยากกินนะเนี่ย
กาแฟยังบด
เสร็จแล้วกาแฟเสร็จแล้ว
รอก่อนนะคะ
เม็ดไม่เสร็จ
เสร็จแล้วค่ะกาแฟ
ไหนแอบดูอีกทีนะ คุณเร็วอ่ะ ได้แล้ว
อะไรกัน
ให้ผมก่อนเลยนะ
นี่ดูบรรยากาศรวมๆ
ไปจ้ากาแฟเสร็จแล้วจ้า
เอาไอติมไหมคะ
กาแฟเสร็จแล้วเหรอ
เอาครับ
รอไอติมแป๊บ
ผมเอาไอติมวานิลา
มันเป็นสามอย่างอ่ะลูก
ก็จะเอาวานิลา
กาแฟเสร็จแล้วจ้า
อันนี้กาแฟเสร็จแล้ว
ใครอะ รสอะไรมั่งอะ
ใส่เลยนะครับ
มันจะเป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต
น้ำจะท่วมมันนะครับน้ำมาน้ำมา น้ำมานะครับพอดีเรือวิ่งเร็วนะ
พอดีเราอยู่ที่สูงเลยไม่เป็นไรจ้า
นี่เราตอนนี้เราอยู่บนเนินนะ
โอ้
โอ้โหโอ้โหท่านผู้ชม
กาแฟน้ำเนิน
น้ำมาน้ำมานะครับอ่ะเด็กเด็กเด็ก อ๋อร้านรถเฟิล ตอนนี้เปิดอยู่ไหม
ปิดแล้วค่ะยังไม่มีใครสั่งรอลูกค้า
รอลูกค้าลูกค้า ลูกค้าไม่มานะ
เดี๋ยวเปิดต่อที่รีสอร์ท
เอาไปเดี๋ยวไปดูสิ โอ้น้ำใสโดนเลอะเลย อ๋อนี่มีค่าน้ำนะครับ ว้ายถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ย
ตอนที่น้ำมัน
อะไรอ่ะ
ฮะ ขยะอะไร อ๋อลูกค้ามาแล้ว
ไฟช็อตป่ะนะไฟอ่ะ อ้าว
พอแล้วเนาะ เช็ดปากด้วยนะคะ เอาผ้าเช็ดปากให้ลูกค้าด้วยค่ะคุณพ่อ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ค่อย
เราเช็คอินต้องมีคนแบบอุ้ยน่ากินจังเลย
ลองชิมเลย
เดี๋ยวยังไม่พร้อม
อ๋อลูกค้าเรียกแล้วเหรอใจเย็นใจเย็นลูกค้าเรียกเร่งแล้วเร่งแล้ว
เขาบอกว่าเสร็จหรือยังพ่อค้า
ลูกค้าเร่งแล้วเร่งแล้ว
ขอทิชชู่หน่อยจ้า
ต้องให้ผมเรียกสิผมเป็นคนสั่ง
อ๋อ พอแล้วพอแล้ว
อ่ะเรียกหน่อย
ก็เป็นอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เอามา
เดี๋ยวกลับไปก่อนจะไม่ทันนะครับ
จับทำไม่ได้หรอก
แคปชั่นว่าอะไร ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอามาเร่งน้อยเร่งน้อย
อะไรอี อีที่อะไรวะ
อะไรอ่ะ
โอ
อะไรเหรอวะ
้
พ่อค้าเหรออะไรก็ไม่รู้ ยังไง
เดี๋ยวพุ่ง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 
ไม่ไปเลยหรอ
ลูกค้าลูกค้าลูกค้า
ลูกค้าวาฟเฟิล มีคิวป่ะวะ
เช็คอินว่าอะไรนะ
มีอยู่
ร้านกาแฟเปิดแล้วจ้า
เฮ้อ
อ๋อ
เมื่อกี้เกือบกระเด็นมาถึงนี่เลย
หมดแล้วเนี่ยใช่
เฮ้ย
เอ้ยเพราะว่าอีกนิดนึงนะ
ร้านกาแฟอะไรนะ
อยากไปไปแล้ว
ร้านกาแฟอะไรนะ
ชิมชิว พอลูกค้าเร่งใหญ่แล้ว ยังไม่หมดยังไม่หมด
ให้ผม ใครสั่ง
โอ้ยลูกค้าลูกค้า
ลูกค้าแย่งกันนะครับ
ลูกค้าขอค่ะ ให้คุณแม่ค่ะ
นิดนึงนิดนึง
ลูกค้าไปแหละ
ลูกค้าอยากได้ ได้กิ่ง มา แล้ว กระดิ่งเหรอกระดิ่ง อ้าว อ้าว
ยกสูงอีกพ่อค้าสูงอีก
ก็กระเด็นเดี๋ยวกระเด็นใส่ขา <laughs> กระเด็นใส่ขา
ลูกค้าไม่บ้ายอเลย
เอานมข้นด้วย
ใส่หมดแล้ว
พ่อค้าได้สูตรมาจากไหน เจ๊ตุ๊กตาหรือว่ายังไง
ฝันเมื่อคืน
ฝัน
นั่งนึกนั่งนึก
แป๊บนึงแป๊บนึง
หรือว่าจะไปร้านอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านพิวก็ได้นะคะอยู่ตรงนาตาขวัญ
โอ้ร้านพิวเหรอ
ร้านผิว
เขาขายของกันอย่างนี้เลยเหรอ
ฝากร้านได้นะครับร้านได้นะ
ฝากร้านด้วยฝากร้าน
ฝากร้านด้วยนะคะ
ขายของกันอย่างนี้เลยเหรอ
อยู่ตรงนาตาขวัญนะคะ
เดี๋ยวจะขึ้น
ไปได้
โลให้นะ
โลอะไร
โลอะไร
โลอะไรไม่รู้
โลมาหรือโลแบตเตอรี่
นี่
โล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 
โอ้โหพอดีเลยนะครับ
ขนมปังอ่ะมีไหมอ่ะ ขนมปังไอ้นั่นอ่ะ
ขนมปัง
เอาฝา
ร้านวันนี้ไม่มาเอามาค่ะเตาถ่านไม่ได้เอามา
ไม่มา
แม่อยากเอา
โอเค เอานะครับลูกค้าลูกค้า
แม่อยากใส่ไอติมด้วย
รอก่อนค่ะ
ไปไหนอ่ะ
เราจะกินหมดแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
แม่ถ้า
ลูกค้าท่านต่อไปเอาอะไร
ปัง
เอาไม่รู้
ปังไม่ได้วันนี้ไม่มีขนมปังค่ะ
ถ้าไม่รู้เดี๋ยวพ่อค้าจะ
พีทอ่ะ
Black Coffee
วันนี้มี
เอาไปคอฟฟี่มา
โอ้ว่ะแบ็คคอฟฟี่ก็มา
ก้นก็เหมือนขนมปังนี่แหละ
ใช่แล้ว
black coffee มะนาวโซดา
เอาแล้ว ไหนอ่ะ
มีไหม
Black Coffee อย่างเดียว
อะไรอะเอาอะไรอะ
บัฟเฟิลอ่ะคุณแม่
เอาไอติมไอติมเปล่า
ไอติมสตรอเบอรี่นิดเดียวพอ
หนูอยากตักเองอ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ถ่ายก่อนเดี๋ยวจะนั่งปั่นละ
เอาสตรอเบอรี่
แม่
พอไหมเนี่ยต้องปั่นเพิ่มใช่ไหม
เราตื่นได้ไงเนี่ยทั้งโตเนี่ย
ใช่ต้องใส่ เม็ด
อย่าเพิ่งยุ่งกับน้องได้ไหมลูก
เอา เชียงรายดีกว่า
อืม
พี่เทน
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะต้องเชียงรายอ่ะ
อ้าวก็มีให้เลือกสองอย่างไงเชียงรายกับ
อยากเปลี่ยนไงก็มีให้เลือก
อ๋อ
แม่ฮ่องสอนอะ
ไม่เล่นไม่หลุด
ไม่ใช่มา
ชายเลียงไง
เออ
อืม
หวานเลยอ่ะ
หวานไหม
หวานน้อยหวานน้อยไง
ไม่เอาอ่ะกินไม่เป็น
ไม่ค่อยหวานเหรอโอ้เด็กชอบหวานนะ
ไม่หวานเลยจะดีกว่า
หวาน
เหรอ
เพราะว่าอะไร
หวานมากไม่ดีนะ
ขมเลยอ่ะ
ก็ดีแล้วเด็กหวานอ้วนนะ
ขมเลยเหรอ อืม
ดีดไงเดี๋ยวดีดอีก
อืม
<laughs>
ฉีดทั้งคืนนะเมื่อคืนอ่ะ
นอนตีหนึ่งอ่ะ
หลับปุ๊บสลบเลยลงปุ๊บสลบ
กินกาแฟร้านนี้นี่ได้กล้ามด้วย
ทำไมอ่ะ
น้องอย่าพลาดอันนี้ของอาตวง
เอ้ามีลุงมาลุงอ่ะลุงแก่ๆมาคันนึง
มันไม่ค่อยใส่
มีลุงมาเหรอ
เอามีลูกค้าตอนนี้กำลังเดินมาอยู่
ลูกค้ามาว่าเราต้องถ่ายลูกค้า
อ่ะอาตวงต้องให้อาตวงก่อนรอนี่ก็รอทำ
เดี๋ยวใกล้ๆก่อน
อ้าวมาแล้วค่
อยู่
ขอบคุณค่ะ
ะ
อ๋อมีลูกค้าไปรับลูกค้าด้วยนะ
ไปรับลูกค้ามา
อันนี้มันอาตี้
ตอนนี้พ่อค้าถึงไหนแล้วคะเมนู
เมนูนี่รอกาแฟอยู่ black coffee นะ
Black coffee คืออะไร
ลูกค้าเข้าร้านมาแล้ว
กาแฟใส่น้ำตาล
ลูกค้ารู้ไงคะ ลูกค้าต้องเอาเก้าอี้มาเองค่ะ
โอ้ยดีมาก
ต้องเอาเก้าอี้มาเอง
ร้อนๆเลย
พี่จีนั่งนี่
หอมเก้าอี้เบนมาด้วย
เอาเปิด
หอบเก้าอี้อะไรหอบ
แยกอันนี้แยกได้เนี่ย
เก้าอี้เบน
หยิบมาสองตัว
แยกมาแยกมาแยกมา
แยกได้
ลูกค้ามาเพิ่ม
วาฟเฟิลสั่งได้นะคะ
บัฟเฟอร์สั่งได้จ้าเอา
พอไหม
อ๋อ
เดน
อ่านเนี่ย
เดนให้อานั่งดิ
อ๋อวัฟเฟิลน้องโซ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดน
ก่อนเดี๋ยวหงายท้อง
ใช่ วาฟเฟิลน้องโซจ้าใช่ไหมวาฟเฟิลน้องโซ
ขยับอันนี้ไปข้างหลังนะ
แม่เมื่อไรจะเสร็จได้
รออยู่นะคะลูกค้า
เอาของเราอะ
เข้ายากปะ
ลูกค้าใจเย็นลูก
หรือไง
นี่ลูกค้า
ตรงนี้แหละ
ทำเองนะครับลูกค้าทำเอง
ทำเอง
ลูกค้ามาใหม่สั่งอะไรครับ
เต้เย็น
พี่เทนลูกเดี๋ยวดู
อ่ะนะ
ลาเต้เย็นครับ
เอสเต้
ลาเต้เย็นลาเต้เย็น
บัฟเฟอร์เอารสอะไรคะไอติมอะ
ล้น ล้นไหมเนี่ย
แม่ค้า สั่งบัฟเฟอร์
วาฟเฟิล
วันนี้ต้องแต่งจานให้สวยวันนี้นะ
ใช่
อันนี้กระจุยกระจาย
โอ้อันนั้นไม่ได้แต่งเลยเรียกอย่าเรียกว่าแต่งเลยนะ
ลูกค้าตื่นมานั่งเรือมาจากไหนอะ
แค่นี้พอ
แค่นี้พอแค่นี้
เปลือง
รู้นั่งเรือมาจากไหน
พอ นั่งเรืออยู่ไหน
ของ เร็วๆลูกค้านั่งเรือมาจากไหนคะเมื่อกี้
เนี่ยปากน้ำเนี่ยปากน้ำระยอง
ปากน้ำระยอง
วันนี้น้ำขึ้นหน่อยนะคะ
แล้วก็ไปจอดเรือทางนู้นเหรอคะ แล้วก็ถือเก้าอี้มาเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
จอดเรือยอชต์ฝั่งโน้นแล้วนั่งเฟอร์รี่ต่อมา แต่เฟอร์รี่เข้าไปถึงแล้วต้องแวะจอดแล้วนั่งสามล้อเข้ามานะ
ลูกค้า เรามาได้หลายทางมากก่อนเดินทางมากรุณาสอบถามเส้นทางก่อนนะคะ
แม่ ไอติมอ่ะ
เปิด Google Map แล้วพิมพ์ไปว่า
รอบเฮฟสิลูก
ทิ้งยังไงคะทิ้งอะทิ้งยังไงคะ
บ่อนระยอง
อะไรนะ
นู่นไ
บ่อนระยอง
เอา
ง
เราจะ
สตรอเบอรี
โควิ่ดนะจ๊ะ
แม่นางเอาสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตแล้วก็
มันก็มี3 รสนะลูกบอก
ลูกค้าถัดไปเป็น black coffee นะครับเอา
อี ตกนะมึง
black coffee
เฮ้ยตกนะ
ยังไงล่ะสีเลยเอาอะไรสีเอาอะไรสี
ตายตกแล้ว
ลูกค้า black coffee ลูกค้า
เอา เฟ่
ท่านใหม่ยังไม่รู้
แม่นางเอา
ลูกค้า
หลายสีโว้
ให้เลือกเอง
โห
ปั่นเองนะครับ ท่านผู้ชม
โห
เม็ดใส่รูนี้นะครับแล้วก็หมุนเลยนะครับ
ปั่นเอง ลูกค้ามาต้องปั่น
ปั่นเองนะครับ
มาใหม่อาจจะยังไม่รู้
เออ
เออได้อยู่
นี่จ้า
ปั่นต่อได้เลยพี่
แม่แล้วช้อนอ่ะ
ขั้นตอน
ช้อนรอแป๊บจ้า
อ่า
ไม่ใช่พี่พี่อ๋อ
มาจ้า
ใส่ให้แล้ว
มีในนี้มีอยู่หน่อย
ปั่นปั่นเลยจ้า ปั่นเลยจ้า
ปั่นเลยลูกค้าร้านนี้ต้องปั่นเองจ้า
เมื่อกี้ปั่นมาเริ่มหมด
ใช่จ้าได้ออกกำลังกายตอนเช้าโอ้ดีดีดี
มาจะกินยังไง
โอ้ย ลูกค้า
เอาล้มหมดเลย
ร้านล้ม
แม่
รอแป๊บ
ลูกค้าไม่มีช้อน
นี่ช้อนนี้ได้ไหม
อะไรช้อนเบนไปไหนเมื่อกี้
นี่จ้านี่จ้า
ที่ช้อนที่กินติมเมื่อกี้
ลูกค้างองแงอ่ะ ไปที
ชากุหลาบไหม
นี่
เออชากุหลาบหน่อยนะแม่ค้าไม่
ตีลูกค้าที
พอดกุหลาบพอดชาว่าง
ไอติมอะไร
เสร็จหรือยังคะ
รสวานิลา
อย่างนะใกล้รอน้ำเดือดนะครับสักครู่
ไม่กินเดี๋ยวกินกาแฟ
ขอกินกาแฟก่อนเหรอ
กินกับกาแฟได้นะ
อืม ขนมปังเลย
ระหว่างที่ลูกค้ารอนะคะ ก็เล่นกับเด็กน้อยได้นะ เด็กน้อยตื่นแล้ว
มีเด็กน้อยไว้ให้เล่นฟรี
ไอติมเดียวไม่เอานี้
มีเด็กน้อยไว้ให้เล่นฟรีไม่เสียตังค์
เฮ้ยเด็กน้อยจับจมูกที
วานิลาใช่ไหมรอสักครู่นะคะ
ใส่ช็อกโกแลตต่อ
ขอที่ชู
แม่เด็กน้อยแหย่จมูกด้วยอะแม่
เด็กน้อยมิชลิน
ทำได้น้ำเปล่า
แล้วถ้าเข้าห้องน้ำนี่ต้องขับรถไปตรงไหนอะหรือว่าลง
ต้องนั่งเรือ
ต้องนั่งเรือไป
ตูดหย่อน
ต้องนั่งเรือไปนะคะ
คุณแม่บัฟเฟอร์มีไมโครเวฟอบด้วย
วางกับพื้น
มีลูกค้ามาอีกไหมคะวันนี้
ที่จอดรถก็เต็มแล้ว
ลูกค้ามาอีกคนสงสัยไอติมแม่
ได้ยังคะเนี่ย
ไม่ได้นะเพราะปลากระจายอยู่แถวนี้
ปั่นเสร็จหรือยังคะ
จะได้กิน
ปั่นเสร็จหรือยังคะ
พอยังอ่ะยัง
อันนั้นนั่งตรงนี้
ให้หมดเลย
หมดยัง
เฮ้ยหมดแล้วเนี่ย
เติมเลย
ถ้ามันฟรีแล้วอ่ะเอ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
พอนะ มันเยอะอยู่นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อค้ายังไม่ได้กินเลย
โอเค
พ่อค้าจะหลับแล้ว
มันไม่ได้เป็นเหล็กเป็นเหล็ก
เป็นติก
ให้
ไม่มันจะกินไม่ได้หรอ
แตกหรอบดกัน
อ่ะไปละอ่ะไปยังแม่
มาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ใช้แรงงานเด็กหน่อยเด็กปั่น
มาแล้วมาแล้ว
Black Coffee นะครับ เปิดเยอะไม่ได้ โดนพ่อค้านี่นี่นี่ไงนี่
วีดวีด
พ่อค้าอาตวงจะถ่ายไลฟ์ทำไมอ่ะ
ไลฟ์ไหนอะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่รู้มันกดโดน
รูปไลฟ์หมดเลย
Coffee นะครับ
หนักมาก
แรงงานพม่า
ร้อนๆเลยได้ไหม
เอาแรงงานพม่าปั่นกาแฟเอาทำไมอ่ะ
อย่างนี้เลยนะ ไม่ใช่ดิถ้าใส่แก้วกระดาษแก้วจะได้เหรอ
ได้ไหม
อ่ะลองดู
ไม่ได้ ไม่ได้มันเป็นไอ้นี่นะ
เป็นพลาสติกนะ
หรอ
อืม
ไม่ได้ครับไม่เป็นไร ใส่น้ำตาลไปก็ได้
โอเค
ไหวไหมอ่ะ
สูงกว่านี้ไหม ต้องสูงกว่านี้ไหม
ไปกินให้หมดเลยนะแม่ทำไว้
ต้องสูงกว่านี้ไหม
กินไม่หมดแม่จะตีนะ
โอ้โห โอ้โห
ที่น้ำที่น้ำ
ลวกขาจ้า
ไม่ได้เตรียมแก้วเซรามิกมา
จะไป
น้ำแข็งไม่เอาเอาไหม
เอาดิ
เอาสิ นึกว่าจะกินร้อน
เอาแล้วลูกค้าดื้อ
กินร้อนช้อน
โอ้ยลูกค้าดื้อแล้ว
คนไหนดื้อกว่ากัน
น้ำตาลหน่อยนะ
น้ำตาลหน่อย
เอามาไม่ต้อง
ใส่เองไหม
ใส่เอง
ใส่เอง
ทำได้แล้ว
ตามใจชอบเลย
ทำแล้วทำได้หลายอันแล้วอันที่ทำต่อ
เยอะแล้วเนี่ย
หนุ่มไหมอ่ะ
อ๋อยังไม่เปิด โอ้โหน้ำตาลใหม่ด้วย ใหม่หมดนะครับ
ไม่ใช่ เพราะว่าเมื่อวานขายดีน้ำตาล
เมื่อวานขายดีโอ้โห
ย้อนกลับ
เบนทำไมเบน ร้านเหมือนเปิดมาแบบว่าลูกค้ากระหน่ำ
ระวังมือนี่เอามือลงมืออย่าจับสูง
ขยะมาขยะ
อย่าจับมือสูงนี่อย่าเกยที่มา
แค่ไหน
ความช้าเร็วอยู่ที่การหมุนของลูกค้านะ
โอ้โห
ก็ได้กินช้ากินเร็ว
สามช้อนสามช้อน
ลูกค้าบอกสนุกแต่เหนื่อย สนุกแต่เหนื่อย
เพลงต้องเข้าแล้วเนี่ยเพลงร้านกาแฟต้องมาแล้ว
ลูกค้ารอนะคะ รอไหมคะ
มี black coffee นะครับ
ฟังเพลงชิวๆจ้า
โอ้
หรือว่าลง
ฝาด้วยนะครับ เอ๊ black coffee ต่อไปเป็นชากุหลาบนะครับ ชากุหลาบนี่ก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วเป็นไง
มาจ้าโอเค
ได้เลย เฮ้ย
รสชาติดีเลย
เฮ้ย
จะหมดแล้วอ่ะต้องซื้อไปเล่นมั้ง
วิวต้องมาแล้ววิวต้องมาแล้ว
จ้า
คลิปหน้าที่ไหนดี นี่
แหลมเจริญ
โอเค
ไกลไหม
กาแฟ black
นี่ไงตอนบ่าย
ไม่
แต่ตอนบ่ายนี่เราจะ
เอ้ยสตรอเบอรี่นี่หว่า
move ไป รับเบอร์ทีนะครับ
ไป
ไป
สนใจตามไปได้
ร้านนี้เปิดนานไม่ได้เพราะอะไรคะ ดูข้างหลัง แดด
แดดไล่นะครับ
กลางวันรับไปทีอีกรอบ
กลางวันเดี๋ยวบ่ายไปนะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวแล้วป้าทีนี้เป็นอะไรคะ
รีสอร์ทนะครับ
อยู่ตรงไหนคะ
ส่วนตัวอยู่กระเฉดนะครับ
ฝากร้านเลยค่ะฝาก
ขึ้นรูป
ร้านเลย
158มก1บ้านเลขที่ไง
มันทำตอนไป camping ก็น่าทำเพราะมันต้องแบบอะไร
ใช้ Google
มีกิจกรรม
แต่ถ้าทุกวันมานั่งปั่นเองไม่ได้
ของมิตตี้มันไอ้นี่วานิลานะคุณแม่
อ้าว
เอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ไปแล้วอะ
โซใส่
มันก็ต้องมีผิดบ้างเนาะ
คุณแม่ก็เอาตักออกอีก
ชากุหลาบนี่แบบชาดำกุหลาบ หรือชานมกุหลาบดี
พี่เทนอย่ามายุ่งกับน้องดิมันก็อยู่ของมันดีๆแล้วที่รู้
บอกแม่ค้าบอก
อร่อยมากเลยอ่ะบัฟเฟิล
ทำใหม่
โอ๊ยหมดเลยจ้า
ติมละลายหมดแล้วเนี่ย
ไป
ติมจะหมดแล้วไอติมเอกาแฟยังไม่ได้นะจ๊ะ
เอาออกออก
มันออกไม่ได้ดิ
อ่ะใส่เพิ่มยังไง
กินไปเลย
ตักใส่ถ้วยดิ
พอแล้วก็ได้พอแล้ว
พี่ตี้กินได้ป่ะ
สตรอเบอรี่กินได้ปะ ไม่เอา
ไม่ได้
เอาออก
แต่เดี๋ยวเอาช้อนออก
ไอ้ตรงกินเนี่ย
ตรงกินไปแล้วอันนึง
ก็กินแต่ไอติมไปเลย
เขี่ยไปคุณแม่เขี่ยเฉยๆอันนี้ เมื่อไรเพลงอะไรอ่ะ
ชากุหลาบเป็นชานมกุหลาบไหม หรือเป็นชาน้ำตาล
เป็นชานมดีกว่า
โอเค
ใส่นมด้วย
ได้ได้ได้
ใส่คืนได้ไหมอ่ะใส่คืนกระปุก
ใส่ครีม
เมนูต่อไปเป็นอะไรคะ
ใส่คืนเดี๋ยว
สตรอเบอรี่อ่ะ
ชานมกุหลาบนะครับ
กินต่อ
อันนี้หวานน้อยหวานกลางหวานมาก
หวานเหมือนกันหมด อีกหน่อยนะครับ
เอ้ยเอา
ไอติมมันอาจจะแบบว่า
นั่งทับแมสใส่
ละลายละลายหน่อยนะคะ
โอ้โหหมดไปเลยจ้า
ไอติมมันจะละลาย
น้องเบนนั่งนี้ลูกน้องเบนเนี่ย
อ่ะ
เอาดูลุงดูลุงดูลุงไปแล้วลุง
ไอติมมันจะละลายหน่อยเพราะว่าเราไม่มีตู้เย็นน่ะ
ชากุหลาบนะโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอา
ชนแก้วอ๋อได้แล้ว
โอ้กลิ่นหอมมากเลยชากุหลาบอ่ะ
ขออาตวงช้อนมีน้อยใช้สอยประหยัด
ลูกค้าท่านนี้โอ้โห
เป็นไงบ้างลูกค้า
ไม่หยุดเลยอ่ะ
เออ
ชนแก้วจ้าชนแก้วจ้า
อร่อยใช่ไหมกินไม่หยุดเลยเนี่ย
เดี๋ยวขอชนด้วย
เอาไป
เย้
เย้
โอ้หัวลูกค้าหัวลูกค้า
เกือบ
ดูลูกค้าท่านนี้ก่อนหันมาหน่อย
หัวย่นมากโอ้โห
หัวไหม้เลย
ฝากลูกค้าเอ้ยดิชู
หอมกุหลาบมากอ่ะ
กินได้อ่ะ
กลิ่นไม่ไปทางจอนะลูกค้าต้องมาดมเองนะ
ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น
อยากรู้ว่าหอมแค่ไหนต้องมาดมเองใช่ไหม
หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรัก
ลองครับสอน
โอ้ว้าวหมดเลยคุณแม่
แล้ว
ขายดี
เป็นไงโอ้โหสีสวย
ชาใคร
ออกชมพูชมพูนะ ส้มส้มชมพู
หวานได้อยู่ไหม วาฟเฟิลกินวาฟเฟิลเปล่าๆมัน
นี่
ไม่จืดใช่ไหม วาฟเฟิลเปล่าๆอร่อย
แต่น่าจะนิ่มกว่านี้นิดนึง
อันนี้มันเป็นแบบกรอบเครื่องมันเป็นที่เครื่อง
แบตเหลือ 9%
ถ้าเครื่องใหญ่ก็ดีนะฮะจะกรอบใช่ไหมกรอบพอมาเย็นแล้วมันจะนิ่มต้องรอให้เย็น
พอแล้วก็ได้ เอาเดี๋ยวชงชากุหลาบหน่อย
เป็นแบบกรอบนอกนุ่มในแบบเป็นเครื่อง
ลูกค้าเป็นไงลูกค้า
พี่เทนอย่ามาโดนปากดิ
ลูกค้าเบนเป็นไง
เราฟังเพลง ไปด้วยได้ยินเสียง
ธรรมชาติ
นี่ชมพูเลย
ใส่นมด้วยเหรอ
น่ากินไหม
มันมาทำให้น้องร้องอีกมันอยู่บ้านดีๆมันเป็น
ลูกค้า แม่ค้าวัฟเฟิล ชากุหลาบนะครับเป็นไงเป็นไง
โอ้ย วัฟเฟิลนี่ก็ต้องขาย
โอ้ยลูกค้าอยากชิมมานะครับ
เอาปิดคลิปหน่อย
อ้าว
เอาเลยอีก
ยังเหลือ
อร่อยอร่อย ตามมาได้ที่
ร้านชิมชิวนะครับตั้งพิกัดมาว่า
เดี๋ยวเรา
พิมพ์ว่าไม่ใช่
วรุณโกสิต
คาเลยสลานะครับ
ก็ไม่รู้ร้านจะอยู่ไหนร้านเปลี่ยน ร้านเปลี่ยนทุกครึ่งวัน
เพจดีกว่า
ใช่ครับ
ติดตามได้ที่เพจวรุณโกสิตแล้วแต่อารมณ์
หรือไม่ก็ตาม YouTube นะครับ YouTube มันมาทีหลัง <laughs> โอเคแค่นี้ก่อน อยากกินเมนูไหนเม้นมานะครับใต้คลิปนะครับเม้นมาเยอะ
ๆบนคลิปได้ไหมครับ
ได้ใส่มาเถอะ โอเค
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ